ไม่ต้องห่วงผมว่า โดนเต็มเต็ม นะ <laughs> ก็สิครับ ท่านผู้ชมสวยไหมนี่คือวัดสมานนะครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะได้บุญนะผมบอกให้ได้เลขไม่ได้ได้ด้วยแล้วก็ผมจุดเลขให้แล้วแล้วก็ได้บุญขอท้าวเวสสุวรรณโนนะครับแห่งวัดสมาน เอ่อวัดสมานเฉยๆไม่มีสว่างอารมณ์เนี่ยสวยงามเห็นไหม โอ้โหสวยจริงอ่ะผมกล้าการันตีว่าความสวยของท่านไม่ธรรมดา เห็นไหม สวยงามไอ้นี่ก็อยู่กลางน้ำด้วย คิดเอาอ่ะเนี่ยพระธาตุเนี่ยถ้าแค่มาที่เดียวเนี่ยได้บุญไหลต่อเลยนะ ฝั่งนู้นก็ที่ของท่านนะผมว่านะ ท่านสร้างอย่างเดียวนะหลวงพ่อองค์เนี่ยท่านสร้างมาตั้งที่แรกจนวัดสมานไม่มีอะไรอ่ะ นะเดี๋ยวนี้วัดสมานเนี่ยเป็นระดับหนึ่ง ของ ภาคกลางตรงนี้เลยก็ว่าได้เพราะมีความสวยความงามเลิศเลอ perfect ขนาดเนี้ย เห็นไหมนี่อยู่กลางน้ำเดี๋ยวหมุนให้ดูนี่ กลางน้ำมาสวยไหมสวยนะครับ นี่คือวัดสมาน สวยสวยยอมยอมรับว่าสวยสวยต้องถ่ายภาพไปเยอะๆ ให้คนอื่นได้เมตตามาดู นะตอนนี้เขาเนี่ย สวยอย่างนี้เลย เดินอธิษฐานจิตเดินสวดให้ผู้ชมขอพรกับ พระธาตุที่อยู่ตรงนี้นะผู้ชมนะได้บุญนะได้บุญมาทั้งที่เราก็พาบุญมาฝาก ท่านผู้ชมและผู้ฟังนะครับ รอบเดียวนะถ้าหลายรอบก็ก็ดีแต่จะเวลาจะน้อยเดี๋ยวมันจะมืดจะไม่ได้ดูส่วนอื่น นะให้ผู้ชมได้ดูส่วนที่ความสวยความงามแล้วก็ได้บุญด้วย นะนี่คือวัดสมาน นะครับ ที่อยู่กลางแม่น้ำ ลุ่มแม่น้ำบางปะกงที่หลวงพ่อโสธรนะ นะครับ ตรงนี้ไปถึงหน้าวัดหลวงพ่อเลยนะหน้าหลวงพ่อโสธรเลยนะผู้ชม โอ้โหเหมือนอยู่เมืองสวรรค์นะ สวยงามมาก อธิบายไม่ถูก เนี่ยฮะเนี่ยพระที่ท่านสร้างเนี่ยสิ่งดีๆไว้ก็เยอะ ถึงอยากให้ผู้ชมนะก็พระที่ดีก็มีพระไม่ดีก็ว่าไปตามเรื่องไม่ดีเราก็ไม่ยุ่งแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเอาสิ่งดีดีงาม ที่เหลืออยู่นะในโลกปัจจุบันเนี่ยพอแล้ว นะครับ นะนี่เป็นพญานาค นะครับ นี่นกนกอะไรไม่รู้ ดูไม่ออกดูไม่เป็น เห็นไหมสวยไหมผู้ชม สวยงามไหมเนี่ย ให้ดูช้าๆ เนี่ยสวยงามครับ จะขึ้นไปดูข้างบนลงมาจะสวยนะเพราะท่านอยู่เหมือนอยู่กลางน้ำอ่ะ นะ นี่เห็นไหมสวยไหม สวยอ่ะอลังการอ่ะ โอ้หลวงพ่อท่านสร้างไว้ดีมากให้ เราได้ชมบารมี นะครับ นี่ก็ลอยอังคารลอยเทียน ท่านชวนสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา นะครับ สวยงาม ผมจะพาไปสักอีกสองวัดนะสวยๆแบบนี้เลยแต่ว่าถ้ามันมืดก่อนก็คงไว้เที่ยวหลังแล้วกัน นะจะมาไม่ได้ไปไม่ได้เพราะมืดมองไม่เห็นเหมือนกัน นะ เดี๋ยวเราไปทางรถนะไปสามล้อนี่เลยคันนี้เลย ขี่ได้นะใกล้ขี่ แต่ห้ามขี่ลงน้ำ เห็นไหมสวยงามไหม มีคนถามว่าวัดอะไรนะวัดสมานท่านผู้ชม นะครับ นี่องค์พ่อพญานาคเห็นไหม สวยงาม ที่นี่เขาสร้างแต่มีมีศิลปะ มีศิลป์มีความสวยงาม นะถ้าไม่สวยท่านก็จะไม่สร้างนะหลวงพ่อท่านจะจะเป็นลักษณะนี้